เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นะครับ ก็วันนี้ Free Fire มีอัปเดตมาอะไรนะก่อนนะ เดี๋ยวรับ buff ก่อนนะฮะ ก็วันนี้นะครับเรามาเล่นโหมดโหมดหนึ่งที่มันเป็นโหมดเก่านะครับ เอานึกว่าไอ้นั่น ไอ้ที่รับอันนั้นน่ะที่เอาเพชรอ่ะ แต่นี่มันเป็นไอ้นั่นนะฮะถ้วยโปรลีกนะฮะอ๋อ World Series ดูผิด ใครเขาเปิดไมค์ล่ะครับเนี่ย ก็วันนี้นะครับเรามาเล่นโหมดซอมบี้นะครับ มันก็กลับมาให้เล่นสักทีนะ ก็จะถามว่าผมเล่นเป็นไหมก็พอเป็นนะครับโหมดนี้ ผมเล่นตั้งแต่ที่มันยังเป็นเวอร์ชั่นตอนกลางคืนนะครับอ่ะใครเขาเปิดไมค์ครับเนี่ยไม่รู้ในคลิปได้ยินหรือเปล่านะฮะ คือมันจะมีบางไอ้บางตอนได้ยินนะฮะอ้าวแล้วโยนมาให้ผมทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราลงนี่ เดี๋ยวลงไมต้านะฮะ รับ buff ก่อนแล้วกันนะครับ บูชิโดเอา เอาบูชิโดแล้วกันนะฮะพลังเลือดเหลือร้อยแปดสิบก็ก็ยิงศัตรูแรงขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ดิยิงเจาะเกาะขอโทษเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 ขอมิวไมค์ก่อนนะครับ มิวเบอร์สองก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอมิวไมค์ไปก่อนนะครับผม เพราะว่าอะไรนะฮะรำคาญนะ <laughs> เดี๋ยวผมหาปืนก่อนแล้วกันนะฮะ อย่าเพิ่งมานะครับพี่ซอมบี้ ขอหาปืนก่อนนะครับ ก็ใครที่เล่นโหมดนี้นะแนะนำนะให้เอา อ่า ไอ้พวกอาวุธระยะประชิดนะฟันหัวซอมบี้นะครับ พอเวลาแบบมีคนอยู่ใกล้ๆจะได้ไม่รู้ว่า เราอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ถังนี่เรายิงไปเลยนะฮะ ผมจะยิงถังนะไม่ได้จะยิงซอมบี้ฮัลโหลเฮ้เวลสองนะครับ ผมเอา Flashing Bullet ด้วยกันนะครับ แล้วก็โดนซอมบี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะครับ อย่าเพิ่งยิง คอร์ดเออว่าแต่ทำไมมันมาเล่นโหมดกลางโหมดกลางวันได้เลยเนี่ยโคตรงง ปกติมันต้องกลางคืนไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวก็อ่าฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอ้ยหลังแดงไม่กล้าเข้าใกล้เลยเดี๋ยวโดนเพื่อนยิงนะ โคตรกลัวเลย โอ้เฮเกอร์ รับ skill ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็น เอ่อ เอาอะไรเดีย เอานี่หมุนได้นะครับ เอา วิชาด้านอาวุธปืน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้แล้วกันนะฮะ โอ้ย โอ้ยของซวง มานี่ก่อนของซวง อ๋อแล้วลืมบอกไปนะครับผมเอา ชุดอันนี้มาด้วยนะเป็นชุดตำรวจสาวนะฮะเดี๋ยวจัดการซอมบี้ก่อน ไอตัวนี้ถึกผมขอไปก่อน เดี๋ยวขอไปก่อนไอตัวนั้นถึกนะฮะ เดี๋ยวรีวิวนะฮะชุดนี้ คือจะรีวิวในคลิปนี้แหละแต่ขอหนีก่อนซอมบี้ โหมันก็ตามติดเลยนะ นะดูชุดกันเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะ ชุดน้ำเงินเท่เลยนะครับผมแต่สีปืนไม่เข้านะ ไอ้นี่ก็ตามมาจริงเลย โอ้ไอตัวนี้มันถึกมากนะครับสู้ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวขอกลับไป regroup กับเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนยิงอะไรอ่ะ เดี๋ยวที่นู้น เจอคนล่ะ เจอคนก็บอกกันได้นะเดี๋ยวช่วยนะฮะ อ๋อยิงซอมบี้นะฮะ เอาเหรียญมาก่อนนะครับผมมีอยู่ร้อยเหรียญเอง ผมแทบไม่อยากออกโอ้ย รีโซน เกือบแล้วไหมล่ะ คนบาปสองพันยี่สิบสอง เฮ้ยมีคน <laughs> หล่อยเพื่อนเอ้ยเอา โหโน่แล้วกัน มันไม่ได้หล่อยเพื่อนนี่กันเรียกว่าอะไรดิมันเรียกว่าอะไรนะแอซิดเออ แอซิดเขา เฮ้ยเจอคนนู่นนู่นนู่นทิศสามร้อยนะฮะนู่นแต่ผมไม่ได้เอาโมโคแต่มันไม่มีโมโคให้เลือกอะ ถ้ามีนี่แบบโอ้โหผมบอกบอกมาให้เพื่อนแล้วครับ โอ้โหแล้วเพื่อนก็เปิดจุดเต็มที่เลย ผมไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า <coughs> เฮ้ยคน แต่เขาไม่ยิงอะผมก็ไม่ยิงอะบอกเลย ใช่ป่ะคนหรือ คนนี่ว่า เดี๋ยวเราเขากินเห็ดไหม ถ้ากินเห็ด <laughs> กาจะหลอยหัวสักหน่อยไม่ยืนนิ่งเลย เฮ้ยเพื่อนโดน ผมไปซ้อนเพื่อนก่อนครับ ผมเพื่อนไม่เล่น เอ็ม เจ็ดเก้า อ่ะ ใจมันได้ ใจเองมันได้มันอยู่ในบ้านแม่มดอะเพื่อน โอ้ในหอก็มีอีกโอ้ย โอ้ยโอ้ยที่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเป้าล็อกคอมบี้อะ <laughs> ช่วยด้วย โอ้โหไอตัวนี้ก็มา ไอตัวนี้มันถึกไงไม่อยากยิง ยิงไม่เคยตาย โอ้ยิงไม่โดนเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหแล้วดูมันนี่มันมาหลายตัว เพียบเลย โอ้โหเพียบเลย ดูมันดิเพียบเลย เดี๋ยววางกระเบิดไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่ง นู่น หนีก่อนหนีก่อนขอหนีก่อน มาเฟียไม่กลัวฮะกลัวมาเยอะ มันมาเยอะไง ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาหานะฮะ เฮ้ย กดวิ่งอยู่ๆแล้วทำไมมันหยุดวิ่งนะนั่น โอ้ยซอมบี้เนี่ยมันก็คอย โดยตูดผมยิงเลยเนี่ย ข้างหน้าก็มีอีกคนนึง โอ้โหเยียบเลย กูจะรอดไหมเนี่ย เยียบเลย เฮ้ย เอา โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหซอมบี้ <coughs> คือผมจะหลบก็หลบไม่ได้ฮะ ติดอะไรติดซอมบี้ <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ย โอเคก็ไว้ไว้ประมาณนี้นะซอมบี้นะฮะก็สนุกนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ